มาพร้อมแล้วครับ
มาจริงจังมา
วันนี้เราจะมาเล่นเกมง่ายๆเลยก็ มันน้องๆต้องเตรียมกระดาษปากกาไว้ก่อน พี่บอกเลยว่าพี่มีของรางวัลให้ทุกคน
บ้านพร้อมหนี้สิน
จริง ใช่แต่ว่ามันจะเรียงลำดับนะว่าใครได้คะแนนมากกว่าจะได้รางวัลที่ ใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ย พร้อมกันแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วค่ะ
เกมเนี้ยมีชื่อเกมว่าเลขฐานเกมเลขฐาน เคยเรียนเลขฐานกันไหม มันจะมีฐาน2ฐาน6ฐาน8ฐาน16อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือกติกาการเล่นเกมอ่ะ พี่จะบอกเลยว่าการเล่นเกมอ่ะมีทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็สามารถเล่นเป็นทีมได้ โดยถ้าเล่นเป็นทีมอ่ะก็แข่งขันรวมคะแนนเป็นกลุ่มนะ กติกาก็คือ1อ่ะอ่านกติกาให้เข้าใจ2ตั้งใจฟังกติกา3ปฏิบัติตามกติกา4อ่ะ ตั้งใจฟังวิธีการเล่น5เมื่อไม่เข้าใจอ่ะให้รีบถามก่อนเริ่มเกม6
ค่ะ
เมื่อเวลาผ่านไปแล้วอ่ะอย่าแต่มัวแต่เสียดายอ่ะก็คือพยายามเริ่มข้อใหม่ได้เลย7แม้แพ้ห้ามร้องไห้เลยนะแล้วก็8อ่ะ ให้ทุกคนอ่านกติกาใหม่พร้อมกันอ่ะ1 2 3 4
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่านกติกาให้เข้าใจ
อ่านกติกาให้เข้าใจสอง
สอง
สองตั้งใจฟังกติกา
ตั้งใจฟังกติกา สาม
สามปฏิบัติตาม
ปฏิบัติตาม
ปฏิบัติ
กติกา
กติกา
สี่
สี
สี่
ตั้งใจ่ฟังวิธีการเล่น
ตั้งใจฟังวิธีการเล่น
ห้า
ห้าเมื่อไม่
ห้าเมื่อไม่เข้าใจ
เมื่อไม่
เข้าใจ
ให้ถามก่อนเริ่มเล่น
เข้าใจให้ถามก่อนเริ่มกิจกรรม
หก
หกเมื่อผ่าน
หกเมื่อ
เมื่อผ่าน
ไปแล้วให้ผ่านไป
ผ่านไปแล้วให้
ไปแล้วให้
อย่ามัว
ผ่านไปอย่า
ผ่านไปอย่า
เสียดาย
มัวแต่เสียดาย
มัวแต่เสียดาย
มันจะเสียดาย
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเมื่อแพ้ห้า
เมื่อแพ้ห้ามร้องไห้
แพ้ ร้องไห้
แปด
แปด
อ่านกติกาใหม่พร้อมกันเมื่อพี่
กติกา
เมื่อพี่อ่านจบ
อ่านจบหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่
สี่
ก็คือเนี่ยเห็นไหมแสดงว่าน้องทำกติกาได้ถูกต้อง เห็นไหมครบทั้ง8ข้อแล้ว อ่ะ การละเล่นเนี่ยมันก็มีเรื่องเล่า
อะไรเล่น
ก็คือ
การละเล่น
เมื่อนานมาแล้วอ่ะมีการละเล่น
การละเล่น
ไทยอ่ะชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ก็ลืมเหมือนกันโดยการละเล่นเนี้ยจะเป็นการใบ้คำ แต่ว่าการใบ้คำธรรมดามันจะไปสนุกอะไรล่ะใช่ไหมล่ะนั้นเราอ่ะจะคิดไม่ออกเล่นเกมไม่ถูกหรือว่าเรียกสั้นๆว่าแบบ เราฉลาดน้อยนั่นเองอ่ะพี่ไม่ได้ว่าเราโง่หรืออะไรเลยนะเข้าใจเนาะ
โอเคค่ะ
ก็คือโดยเกมเนี้ย ก็ง่ายแสนง่ายเลยก็คือว่าพี่อาจจะมีตารางเลขฐาน10ให้ แต่ว่าเลขฐาน10นั้นอ่ะจะแทนจำนวนตัวอักษรจำตัวใดจะให้เป็นเลขฐาน10มาก็ง่ายเกินไปใช่ไหมล่ะ ดังนั้นอ่ะพี่จะให้โค้ดลับน้องๆเป็นเลขฐาน2พี่อ่ะใจร้ายเกินไปหรือเปล่าที่แบบให้มาแบบนู่นนี่นั่น แต่พี่อ่ะไม่ใจร้ายหรอกพี่จะมาบอกวิธีการแปลงเลขฐาน2เป็นเลขฐาน10ถ้าพร้อมแล้วอ่ะเราไปดูกันได้เลย การแปลงเลขฐาน2เป็นเลขฐาน10นะน้องๆก็คือ1อ่ะให้เราเขียน เลข2ไว้ใช่ไหมแล้วก็ยกกำลังด้วย0ไล่ไปจากทางด้านขวามือมาซ้ายมืออาจจะเห็นไหม จากรูปแรกใช่ไหม ก็คือจะเป็น2กำลัง0 2กำลัง1 2กำลัง2 2กำลัง3ไปเรื่อยๆ ซึ่ง เมื่อเราคูณออกมาแล้วอ่ะจะได้ผลลัพธ์ด้านล่างก็คือ2กำลัง7เท่ากับ128 2กำลัง6เท่ากับ64อะไรอย่างเงี้ย เมื่อเราได้แล้ว เราจะมาคิดเลขฐาน10อ่ะได้ง่ายขึ้น โดย น้องๆจะเห็นไหมว่าสมมติที่ให้เลขฐาน2ข้อนี้เป็น1 0 0 1 1 0 1 1ก็คือให้น้องอ่ะจับคู่กัน เห็นไหมเอ่ย เช่น จากรูปที่3ถ้าเชื่อมความสัมพันธ์กันใช่ไหมพอจับคู่กันได้ปุ๊บก็คือถ้าไหนที่มีเลข1ก็ให้ดึงค่านั้นลงมา ส่วนไหนที่มีเลข0ก็คือไม่ก็ใส่0ไป เห็นไหมเช่น1คูณ1ได้1 2คูณ1ได้2 4คูณ0ได้0 8คูณ1ได้8อะไรเงี้ย แล้วพอเราคูณกันได้แล้วเราจะเอาค่าสุดท้ายอ่ะคือด้านล่างสุดอ่ะมาบวกกัน เช่น128บวก0บวก0บวก16บวก8บวก0บวก2บวก1เท่ากับ155แสดงว่าเลขฐาน2ในข้อนี้ก็คือ1 0 0 1 1 0 1 1แปลงเป็นเลขฐาน10ได้155ฐาน10นั่นเอง ง่ายไหม มีใครไม่เข้าใจไหมเอ่ย
ถามว่าใครเข้าใจดีกว่า
งง
หนูงง
หนูงง
งงเหรอ เริ่มใหม่เลยก็คือ แปลงเลขฐาน2เป็นเลขฐาน10เห็นไหมเอ่ยก็คือเขียนไว้เลยเนี่ยว่า2กำลัง7อะไรอย่างเงี้ย2กำลัง6 2กำลัง5อย่างเงี้ยก็คือมันจะเป็น128 64 32 16 8 4 2 1ใช่ไหม แล้วเวลาเราเอาเลขฐาน มาใส่เนี่ย สมมติว่า พี่กำหนดข้อนี้เป็น1 0 1 1แค่4ตัวถ้าดู4ตัวท้ายใช่ไหม ถ้าดู4ตัวท้าย เห็นไหมว่ามันจะมีเลข1อยู่ทั้งหมด3ตัวก็คือ8 2แล้วก็1ส่วน ที่เป็นตรงกับเลข4อ่ะมันจะเป็นเลข0ใช่ไหมก็คือ8คูณ1ก็ได้8 2คูณ1ก็ได้2 1คูณ1ก็ได้1รวมกันก็ได้11แสดงว่า1011เนี่ยแปลงเป็นเลขฐาน10ได้ก็คือ11เข้าใจไหม ต่อไปนะเมื่อเราแปลงได้แล้วอ่ะมันก็จะง่ายเกินพี่ก็เลยทำกำหนดตารางมาให้ เช่นสมมติว่าข้อเมื่อกี้เราแปลงได้10พอเราแปลงเป็นเลขฐาน10ได้10 ตัวอักษรตัวแรกก็คืออะไรเอ่ย
W
W W
W ถ้าแปลงอีกครั้ง12แล้วก็คือมันจะได้เท่ากับ A ใช่ไหม
ใช
ถ้าแปล่งอีกครั้งหนึ่งได้72ถ้าแปลงอีกครั้งหนึ่งได้72ก็เราก็จะแทนด้วยตัว D ใช่ไหมเข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ
ก็คือ ใช่ข้อเนี้ย มันจะไม่ได้ตอบกันนะแต่พี่อยากจะใช้การ ยังไงอ่ะก็คือน้องอ่ะจะตอบเข้ามาทางช่องแชทของ Zoom ก็คือถ้าแปลงได้แล้วอ่ะให้ตอบมาใน Zoom ก็คือสมมติข้อแรกน้องแปลงได้คำว่า win ใช่ไหม W I N ใช่ไหมแปลงได้ปุ๊บน้องก็พิมพ์มาเลยว่า win แล้วก็กดส่งในช่องแชท ส่งเป็น everyone นะก็คือคนสามารถมองเห็น เมื่อได้คำตอบแล้วอ่ะให้เอามาพิมพ์ในช่องแชทซูมใช่ไหมใครตอบก่อนอ่ะมีคะแนนได้มากกว่า โดยพี่อาจจะมีเกณฑ์ก็คือ ตอบลำดับที่1ถึง3อ่ะได้3คะแนน ตอบลำดับที่4ถึง5ได้2คะแนน แล้วก็ตอบลำดับที่6เป็นต้นไปอ่ะ ได้1คะแนน ส่วนถ้าใครไม่ตอบเลยอ่ะก็คือหัก1คะแนนในข้อนั้นๆ เข้าใจไหมเอ่ยใครฟังกติกาไม่เข้าใจบ้าง
เข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ
เราพร้อมเล่นเกมกันยังเอ่ย
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว งั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อแรก อ้าวไม่ใช่อันนี้ตาราง โจทย์ไว้ให้ประมาณ20วิแล้วพี่จะแปลงมาเป็นตารางเหมือนเดิมเพื่อให้น้องเทียบง่ายๆนะเข้าใจไหมดังนั้นอ่ะเวลาที่น้องจดเจอโจทย์ปุ๊บอย่างเงี้ยก็จดโจทย์ไว้เลยถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อแรก เลขฐาน2คือ1 0 1 0 0 0และก็1 0 1 0 0 0 0ใครได้แล้วก็เริ่มคำนวณเลย อีก10วิพี่จะกลับไปตารางให้ มีตอบมาแล้วมีตอบมาแล้ว 2 4 6 8ตอบกันมาครบแล้วแสดงว่าเข้าใจกติกากันดี โอ้โหแสดงว่าเก่งมาก
อันนี้ ลองหรือเอาคะแนนเลยอะพี่
เอาจริงอะคะ
เฮ้ย อันนี้คือเอาจริงแล้วก็คือให้คะแนนไปเรียบร้อยแล้ว ใช่อัปเดตคะแนนนะก็คือน้อง นันทิชา3คะแนนแล้วก็อิทธิพันธ์3คะแนนเบญจวรรณ3คะแนนแล้วก็อาริรัตน์2คะแนนแล้วก็ภูสนิสา2คะแนนที่เหลือก็คือ1คะแนนนะครับ มาเริ่มข้อต่อไปกันเลยดีกว่า ข้อที่2โจทย์มาแล้วจดไว้เลย ตอบครบกันอีกแล้วแสดงว่ามันง่ายไปใช่ไหมครับน้องๆถ้าครบกันแล้วนะต่อไปพี่จะมาเริ่มข้อ3ข้อ3พร้อมแล้วก็ จดไว้เลยครับ แปลงได้แล้วว่าอะไรกันเอ่ย ต่อไปข้อสี่ ตอบกันเร็วมาก ก็ ไม่เสียเวลาเนาะไปข้อต่อไปเลยดีกว่า อันนี้เป็นข้อที่ห้า ตอบกันเร็วอีกแล้ว ต่อไปข้อที่ หก ก็คือข้อนี้ทุกคนต้องตั้งใจทำนะเพราะว่า พี่มีคะแนนคูณสองให้สำหรับข้อนี้ใครตอบก่อนก็คือได้6คะแนน ต่อไปจะเป็นข้อสุดท้ายนะครับน้องๆโดยข้อสุดท้ายเนี้ย คะแนนคูณ3ก็คือจะยากกว่านิดนึงแต่ว่าคะแนนก็เยอะขึ้น ถ้าใครได้ข้อนี้ ดีไม่ดีอาจจะมาชนะเลยก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่า เรามาเฉลยกันเลยดีกว่าว่า ตอบถูกกันหรือเปล่า ก็คือเลขฐาน2ของแต่ละข้อ จะมีคำตอบก็คือข้อแรกอ่ะก็คือ KU ส่วนข้อที่2จะเป็น add แปลว่าเพิ่ม ส่วนข้อที่3ก็คือ age แปลว่าอายุ ข้อที่4ก็คือ math ก็คือคณิตศาสตร์ข้อ5คือ give ก็คือการให้ ข้อ6 happy แปลว่ามีความสุข ข้อ7 number แปลว่าจำนวน เป็นไงกันบ้างเอ่ยเรื่องกิจกรรมฐาน เกมเลขฐานเนี่ย
สนุกมากค่ะ แล้วก็ยากมากด้วย
โอ้ยยากเหรอไม่พี่ว่าไม่ยากเท่าไหร่นะ
พอทำได้ค่ะ
อยากรู้รางวัลแล้วค่ะว่าใครได้บ้าง
แป๊บนึงนะพี่รวบรวมคะแนนก่อน เราได้ผู้ชนะแล้วก็คือคะแนนสูงอ่ะ ถึง27คะแนนเลย คนนั้นอ่ะก็คือ คุณสันนิสาใครเอ่ยใครเอ่ย
ทำเองค่ะ
แน่ ทำเองหรือเปล่าครับ
พิมพ์เร็วค่ะพิมพ์เร็วตลอด
ก็คือของรางวัลของน้องคุณสันนิสานะก็คือเป็นแก้วเดี๋ยวพี่ส่งให้
โอ้ my god
ใช่อันนี้คือรางวัลที่1นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปก็คือรางวัลที่2ก็คือน้องที่ใช้ชื่อว่าอาลีรัตน์
ของรางวัลหนึ่งน้องของรางวัลน่ะ ไม่มีของรางวัลเหรอ
น้องใครชื่อว่าอาลีรัตน์เอ่ย
หนู
ใช่ ตอนนี้เรียนอะไรเอ่ย Basic Math กันใช่ไหม
ได้แล้ว
เนี่ยพี่เล็งเห็นว่ายังไงน้องต้องใช้แน่นอน พี่ก็เลยซื้อวงเวียนมาให้
ไหนอะหนูยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นพี่หนูเลยอะ
เห็นไหมเอ่ยวงเวียน
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนวงเวียนนะพี่หนูพูดอ่ะเห็นแล้ว
อันนี้เดี๋ยวพี่ฝากไฟไปแล้วกันหรือว่าเนยเดี๋ยวพี่เอาไปให้เนยเลยกันรางวัลที่3ก็คือ
โอเคค่ะ
ที่ใช้ชื่อว่าเบญจวรรณ ใครเอ่ยเบญจวรรณ
ตัวเองพี่
ใช่พี่ให้เป็นกล่องดินสอนะ เดี๋ยวพี่ฝากไฟไปเหมือนเดิมโอเคไหม
เดี๋ยวหนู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 ดูแลของขวัญให้ค่ะ
หนูใช่ไหมพี่ จะถึงหนูเนาะ
เดี๋ยวหรือไม่เดี๋ยวพี่เอาไปให้ก็ได้อ่ะ4 5 6เนี่ยคะแนนเท่ากันเลย ก็คือ17คะแนนก็คือมีน้อง นันทิชา สิริยาแล้วก็ปวรัตน์นะครับ น้องทั้ง3คนนี้จะได้เป็นสมุด3เล่มนี้เลย ก็คือใครอยากได้เล่มไหนก็จับจองกันไปเลยนะครับตกลงกันเอา
ฝากหนูเหมือนเดิมไหมคะ
ได้เดี๋ยวพี่ฝากไฟไว้กัน ไฟแจกให้เพื่อนด้วยนะไม่ใช่เอาคนเดียวหมด
หนูจะดูแลให้ค่ะ
ส่วนคนอื่นๆอ่ะไม่ต้องเสียใจก็คือพี่ให้เป็น สมุดเหมือนกันให้ทุกคนเลยก็คือจะให้สมุดเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็
หนูเองหนูดูแลให้
ได้ก็คือทุกคนอ่ะบอกแล้วว่าจะได้รับรางวัลทุกคนถ้าน้องๆทำกิจกรรม วันนี้พี่ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากที่ร่วม กิจกรรมเกมของพี่เนาะไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่าคิดหนักเกินไปหรือเปล่าก็ ยังไงก็ขอขอบคุณมาก
สนุกมากค่ะ
ใช่ไหม
สนุกมากเลยค่ะ ได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะ
ใช่อันนี้ก็เวลาสมควรแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะสามารถออกจากกลุ่มเลยก็ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ